จากรอบที่แล้วเจ้าของช่องนั้นได้พูดถึงรถถังที่ห้าช่วงต้น และมันก็ถึงเวลาสำหรับรถถังที่ห้าช่วงปลายจ้าเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะแล้วไปเริ่มกันเลยมา
ว่าแต่เดี๋ยวนะ Tawari ทำอะไรเนี่ย
ไว้เจ้าของช่องรู้ตัวแล้วไปดีกว่าวิ
ขออนุญาตเริ่มจากอังกฤษ tier ห้าก่อนเลย
สภาพมันจะมีให้ด่าเยอะแน่เลย
Black Prince เจ้าชายดำ เชอร์ชิลรถถังหนักจากอังกฤษ คลาสรถถังหนัก Machine Rank Tier ห้า ติดปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้าเกิดบอกว่าความคล่องตัวดูตรงไหนก็ตรงนี้แหละฮะ จงใจผิดไปเองแหละ ดูเองซะบ้างนะพวกพลขับ ห้า นาย reload ห้าจุดห้า วินาที กระสุน เอ พี เอช อี เอ พี ซี เอ พี ซี บี ซี และ เอ พี ดี เอส ด้วยความที่ว่า เอ พี ซี บี ซี นั้นไม่มี ที เอ็น ที อยู่ผมจึงขอแนะนำ เอ พี ดี เอส ดีกว่าฮะ รถถังคันนี้นั้นเคลื่อนที่ช้าเป็นอย่างมาก
มันก็ช้าเกินไปเขารู้ด้วยว่าเป็นรถถังหนักอะแต่ทำไมช้าขนาดนี้
แต่มันก็แลกมากับเกราะที่หนา ผมหมายถึงแค่ tier ห้านะ tier หกก็ตัวใครตัวมันจ้า ส่วนเรื่องความแรงปืน โอ้โห ผมไม่อยากจะคุยแน่ ยิงรางกระสุน แต่กระสุนเจาะไม่ถึงรางกระสุน เฮจัดเลย ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเล่นทีเจ็ดสิบสองแล้วถอยช้า มาดูนี่ฮะ ไม่ต้องถอยดีกว่าสภาพนี้
รถอังกฤษหลายคันถอยช้ากับทุกคันเลย
และในความที่ว่ามันเกราะหนา อัตราการเอาชีวิตรอดของมันค่อนข้างดี ผมหมายถึงในกรณีที่คุณนั้นยังไม่ถูกล้อมานะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถขาตายฮะ ถ้าคุณไปแล้วคุณไม่สามารถกลับมาได้อีก เลือกเอานะว่าคุณจะทำลายตัวเองหรือให้ศัตรูจัดการนั่นเลยฮะคือคะแนนของรถถังคันนี้ เกราะมันหนา แค่นั้นแหละ tier C ไป ลาเทล เก้าสิบ
เกลียดล้อยางเว้ย
ติดปืนขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร ความเร็วก็ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สาม นาย reload หกจุดเจ็ด วิ กระสุน HEATFS และ HE และมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า HEATFS มันเอาว่า HeatFS ก็ได้
ก็เขาอยากกาไปนั้นแล้วจะยุ่งอะไรเขาเนี่ยฮะ
เออวันนี้ Tawari มาบ่อยแฮะ ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเร็ว แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นล้อยาง มันจึงหมุนตัวยากนิดนึง
ไม่เห็นภาพเลยนะคนในครอบครัวคุณกำลังขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
มันจะแบบนั้นเลยฮะ เลี้ยวยากชิบเป๋งเลย แถมปืนก็ใช่ว่าจะดีด้วย แถมมันนั้นยังตัวใหญ่เทอะทะอีก และมันลำบากต่อการเล่นเป็นอย่างมาก ก็อย่างว่าเลยฮะ มันคือรถสลับดักยิง และกระสุน HEATFS นั้นก็ไม่ได้แย่ฮะ เพียงแต่ก็ตามนั้นแหละ มันใช้ยาก และด้วยความที่ว่า tier list ของเรานั้นอ้างอิงจากความเล่นง่ายเป็นหลัก และใช่ฮะ รถถังคันนี้เล่นยากเกินไป แค่การเคลื่อนที่ก็บรรลัยแล้วอ่ะดีๆ ผมจึงเลยขออนุญาตเอารถถังคันนี้อยู่ต่ำสุดฮะ
ไปเลยปาเทียดีไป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 
และขอย้ำนะว่าคุณสามารถนำคลิปนี้เป็นแนวทางได้ แต่อย่าไปทำตามนะขอร้อง Centurion Mark One ตำนานรถถังที่ถูกลืม คลาสรถถังกลาง ติดปืนขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload ห้าจุดเก้า วิ กระสุน เอ พี เอช อี เอ พี ซี เอ พี ซี บี ซี และ เอ พี ดี เอส โดยความที่ว่ารถถังคันนี้นั้นเป็นรถถังสมัยใหม่ มันจึงมักมี เอ พี ดี เอส ติดมาด้วยเสมอ
แต่ละตัวก็สมัยใหม่ปะ
พี่จะคุยอะไรกับไอวีสมัยเก่าแล้วนั่น แต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะ เพราะว่ารถถังคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง แต่ก็อย่าคาดหวังสูงเพราะว่าปืนมันเล็กอะนะ จะยิงให้ตายทีนี่ยากมากฮะ ยกเว้นแต่จะยิงเข้ารางกระสุนโดยตรง อันนี้แน่นอนฮะ ส่วนเรื่องเกราะนั้นมาตรฐานรถถังกลางเลย ส่วนเรื่องความคล่องตัวนั้นถือว่าดีมาก ปัญหาของมันนั้นมีแค่อย่างเดียว เรื่องปืนเนี่ยแหละ อุตส่าห์ยิงจ่อรางกระสุนแล้วมันยังไม่โดนอะคิดดู นี่แค่ tier ห้ายังไปไม่รอด tier หกมันจะขนาดไหนกันเนี่ย มันคือรถที่เล่นง่ายฮะ แต่ก็นั่นแหละเรื่องปืนอะเนาะ ผมขออนุญาตให้ B แล้วกันเนาะ ไม่ได้อยู่หวาขนาดนั้นน่ะ และก็ต่อมาฮะ เราจะพูดถึงรถถังโซเวียตกันต่อเลย ไอ เอส สอง The Stalin Boomsticker Class รถถังหนัก Machine Gun Tier ห้า ติดปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload ยี่สิบจุดแปด วิ กระสุน เอ พี เอช อี เอช อี และ เอ พี เอช อี ซี บี ซี สิ่งที่พิเรนที่สุดสำหรับรถถังคันนี้ คือวิธีการเล่นที่จะเน้นหันหลังมากกว่า สาเหตุหลักนั้นมาจากเกราะหน้าของ ไอ เอส สอง นั้น เพจล่ามันจะบางฮะ และด้วยความยาวของ engine ที่หนากว่าเกราะหน้าซะเอก ถึงมันจะยิงเข้า มันก็ทำได้แค่ดับ engine เท่านั้น
แล้วนี่คืออะไรฮะ มันรอดมาได้ไงเนี่ย
เอาดีๆ คือตอนนั้นยังงงเลยฮะ แต่ก็นั่นแหละ ถึงแม้มันจะถอยหลัง มันก็ยังคงสามารถคงความเร็วไว้ได้ และจุดขายหลักของมันเลยคือปืน มันติดปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรที่มาพร้อมกับกระสุน เอ พี เอช อี ซี บี ซี ถ้าเกิดว่ารถคันนี้สามารถเจาะศัตรูได้ มันนั้นจะมีพลังทำลายที่มหาศาลมาก ข้อเสียเดียวเลยคือ เวลามันยิงไปมันโหลดนานนิดหนึ่งฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ถามจริงเหอะ เวลาตอนโหลดอะออกไปให้มันยิงทำไมฮะ แล้วเราถามว่าคันนี้สู้ไทเกอร์ได้ไหม จะไปเหลืออะไรล่ะ แต่ถึงแม้ว่ารถมันจะดีแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ไร้เทียมทาน แต่ถึงแบบนั้นมันก็รถดีอยู่ดี เอาไปเลยฮะ ที เอส เอาไปเถอะพี่ สุดท้ายที่เหลือก็แล้วแต่ผู้เล่นแล้วเหรอเนาะซูสโต
แปลว่าสูร้อยแหละ
Class Tank Destroyer ติดปืนขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload สิบจุดห้า วิ กระสุน เอ พี เอช อี เอช อี เอ พี เอช อี ซี บี ซี เอ พี ซี บี ซี และกระสุนควัน ด้วยความที่ว่ามันเป็น Tank Destroyer มันจึงไม่มีป้อมปืน และติดปืนไว้ที่ด้านหน้าของรถถัง ซึ่งนี่ก็นับได้ว่าเป็นข้อเสียที่ใหญ่มาก หากในกรณีที่คุณนั้นเอารถถังคันนี้ไปดักยิงแนวหน้า เพราะว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของมันมาตั้งแต่แรก หน้าที่ของคุณนั้นคือการดักยิงแบบที่ศัตรูไม่รู้ตัว แต่ก็อย่าเผลอแบบผมล่ะยิงไงพลาดเลยเนี่ย และเมื่อคุณพลาดปุ๊บ สิ่งที่คุณต้องทำคือถอยฮะ อยู่ทำไมอ่ะ เชื่อผมฮะ อย่าไปเก็บงานเลยมันยาก และด้วยความเป็น Tank Destroyer ความยุ่งยากในการเล่นนั้นค่อนข้างมากอยู่แล้ว กว่าจะยิงได้แต่ละรอบลำบากมากฮะ แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูสามารถเข้าข้างคุณได้เมื่อไหร่ก็จบฮะ และอีกอย่างนะเกราะหน้าของมันไม่ได้หนาเลย โดนหักคะแนนไปขนาดนี้ ยังจะเหลืออีกเหรอฮะ แต่ก็โชคดีหน่อยฮะ ปืนร้อยมิลไม่ได้แย่ แต่เอาไปก่อนเลยบาเจเซีย ที สามสิบสี่ แปดสิบห้า รถโซเวียตสมัยทวด คลาส รถถังกลาง ติดปืนขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตร ความเร็ว ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ กระสุน เอ พี เอช อี เอช อี เอ พี เอช อี ซี บี ซี และ เอ พี ซี อาร์
ค่าสุดของมันอันเท่านี้
ข้อเสียเดียวเลยคือมันมีค่าเจาะเกราะที่น้อย แต่มันก็มากพอแล้วสำหรับการจัดการรถถังปกติ และในความที่ว่ามันเป็น เอ พี เอช อี แถมเป็นปืนแปดสิบห้า มม เอกมันจึงไม่แปลกที่ว่าหากเราสามารถเจาะเข้าได้ศัตรูมันจะตายเสมอ ก็จริงได้แม้กระทั่งก่อนหน้า ไอ เอส อะเนาะ แต่ก็นั่นแหละมันเจาะน้อย ส่วนเรื่องเกราะก็ตามภาษารถถังกลางเลยฮะ โดยรวมแล้วนั้นรถถังคันนี้ค่อนข้างสมดุล มันมีทั้งปืนที่แรงเกราะที่โอเค แม้บางครั้งใจชู่ไปหน่อยก็เถอะ มันติดไปได้ไงแผ่นเหล็กโง่ๆเนี่ย และตัวของมันนั้นมีความเร็วที่ดีมากด้วย มันจึงไม่แปลกที่ว่ารถถังคันนี้จะอยู่ Tier A ก็ของเขาดีจริงอะเนาะ เอาละเอาละเอาละเรามาต่อที่เยอรมันหน้าข้ามกันดีกว่าเนาะ
จบจากเปียวโซเวียตไปเปียวเยอรมันต่อซะงั้น
Panzerkampfwagen fünf Anführung D
แพนเตอร์ตีนั่นแหละมันจะชื่อเต็มทำไมวะเนี่ย
Matching Rank Tier ห้า คลาสรถถังกลาง ติดปืนขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ กระสุน เอ พี ซี บี ซี และ เอช อี เอาดีๆเลยนะ ผมว่าทางเลือกกระสุนค่อนข้างน้อยไปหน่อย และคุณอาจจะคิดว่าผมอาจจะให้ tier เดียวกับ e l a s e n เอ็ม สิบ แต่ไม่ใช่ฮะ ข้อเสียของ e l a s e n เอ็ม สิบ คือความเร็ว และคันนี้มีความเร็วของมันอยู่ แถมความคล่องตัวนี่ก็นับว่าดีด้วย ซึ่งก็นั่นแหละฮะ ถ้ารถกลางมันเร็วอะไรๆก็ง่ายขึ้น เพราะว่าคุณนั้นสามารถเข้าจุดดักได้ไวกว่าชาวบ้าน ซึ่งอ่าข้อเสียขาประจำเลยฮะปืนมาเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นต้องใช้ความแม่นยำในการยิงรากระสุน แต่ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นแค่รถถังกลางเกราะมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น และก็นั่นแหละ เจ็ดสิบห้า มม เออ ผมลืมบอกไปหรือเปล่ามันเจาะสูงนะเฮ้ย เอาเป็นว่า tier B ฮะ มันก็ดีนะ แต่ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น ตามที่ผมบอกไปในตอนแรก ไม่ว่ารถคุณจะดีแค่ไหน คุณก็ตายได้อยู่ดี ยักษ์ Panzer vier Lang four
แพนเซอร์สี่เจ็ดศูนย์และว่ายักษ์แพนเซอร์นั่นแหละคันเดียวกัน
คลาส Tank Destroyer ติดปืนขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ กระสุน เอ พี ซี บี ซี เอช อี และ เอ พี ซี อาร์ อืมคุณจับสุร้อยได้ไหมฮะ ใช่ประมาณนั้นเลย แค่ว่าปืนมันเล็กกว่าพลังทำลายต่ำ รวมถึงค่าเกราะก็พอๆกัน เอาไปเลย tier C ไป
น่าจะขี้เกียจพูดแล้ว
Panzerkampfwagen sechs Abführung B Porsche
ถ้าแค่สองพีนั่นแหละ
คลาสรถถังหนัก ติดปืนขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เจ็ดจุดห้า วิ กระสุน เอ พี ซี บี ซี เอช อี เอช อี เอ ที และ เอ พี ซี อาร์ ตามที่คุณรู้ว่านี่คือไทเกอร์สอง มันยังโหดกว่าไทเกอร์หนึ่งเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องเกราะหน้าที่หนา สมกับที่ตัวของมันนั้นเป็นเสือรุ่นที่สอง นอกจากนั้นปืน แปดสิบแปด มม ของมันนั้นมีพลังทำลายที่สูงมาก มากพอที่คุณนั้นสามารถจัดการรถถังได้ภายในการยิงเพียงครั้งเดียว แต่ก็อย่างว่าแหละฮะ มันไม่ได้ไล่เทียมทานขนาดนั้น นอกจากนั้นเองความเร็วของมันนั้นก็ถือว่าสูงด้วย มันคือรถที่เป็นกลางและสมบูรณ์แบบ แถมตัวรถนั้นเล่นง่ายมากด้วย และมันจะไม่แปลกเลยหากมันจะอยู่ S ใช่ฮะ S จริงๆ แต่ขออนุญาตพูดอย่างหนึ่งนะ ข้อเสียเดียวกันของสองรถถัง S คันนี้ คือจุดอ่อนหลักที่มักจะอยู่ที่ป้อมเสมอ เพราะฉะนั้นก็ตอนเล่นก็ระวังหน่อยละกันเนาะ
อามจะว่าไปน่าเรียกเอเอหรือเปล่าอ่ะ
เออ ได้เวลาทำอาหารแล้วสินะ เอาล่ะ รอแป๊บหนึ่ง Wijsterwaag แปลว่าแม่นในภาษาแอฟริกา ก็สมควรแล้วเหรอฮะ แม่นจริงๆ โดยความที่ว่ามันเป็นแค่รถธรรมดา เวลาหันหน้าไปป้อมมันจะชี้ฟ้าฮะ ถ้าหากคุณโชคดี คุณเจอรถเบา คุณก็ถือว่าดีไป แต่อย่างว่าแหละฮะ มันเป็น เอ เอ มันยิงรถถังไม่ได้ เผลอๆเลยนะ คุณโดนอาร์ตี้ลงใส่หัวเอก แซด เอส ยู สามสิบเจ็ด เอ็น โอ สามสิบห้า กระสุนจะเป็นประมาณนี้ มันเป็นปืนต่อต้านอากาศยานฮะ มันจะยิงรถถังไม่ได้ และนี่คือตัวอย่างฮะ ทีนี้ก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วเนาะ ส่วนเรื่อง เอ เอ คันนี้มันช้ามากเมื่อเทียบคันอื่น ออสไวน์สองกระสุนของมันจะเป็นประมาณนี้ มันคือ เอ เอ อะเนาะ แต่หากว่าคุณโชคดี คุณเจอรถเบาคุณสามารถจัดการศัตรูได้ แต่ถ้าหากคุณโชคร้าย คุณก็ตายนั่นแหละ และใช่ฮะ ออสไวน์สองนั้นมีความเร็วที่สูงมาก แต่ก็นั่นแหละ มันคือ เอ เอ ทำตามหน้าที่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว tier ของรถถังสามคันนี้ เอ เอ ฮะ เอ เอ ตามนั้นเลย เอ เอ มันคือ เอ เอ ไว้ และก็ใช่ฮะ วิดีโอนี้ได้จบลงแล้ว แต่ก่อนจะจบกันผมขออนุญาตบอกอย่างหนึ่ง สิบสี่ กันยายนนี้หรือวันที่ลงคลิปคือวันเกิดผมจ้า เพราะฉะนั้นก็สุขสันต์วันเกิดผมละกันเนาะ
สุขสันต์วันเกิดนะเจ้าของช่องนะเดี๋ยวฉันจะซื้อเค้กไปให้ละกันเนาะ
อามทาวาเระ
อะอะไรอ่ะ
คือผมไม่ชอบเค้กอ่ะ
เอาตายแล้วไม่ชอบเค้กเหรอเนี่ย
และก็ขออนุญาตพูดถึงโมเดลตัวละครหน่อยละกันเนาะ ผมมีแผนว่าจะ remodel ตัวละคร ทั้งโมเดลของ Tawari และหัวส้มเอโนะซึ่งก็ใช่ฮะ แม่งลำบากกูอีกแล้ว <laughs> ซึ่งก็ได้จบแค่นี้อ่ะเนาะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย